สวัสดีค่ะ วันนี้พวกเราพาเพื่อนๆมากันที่ De wila cat cafe ค่ะ อยู่ถนนรามคำแหง 174 นะคะ ที่คาเฟ่แห่งนี้ค่ะ จะมีน้องแมวหลากหลายชนิดนะคะ หลายสายพันธุ์ค่ะ แล้วก็มีหลายตัวมากๆเลยค่ะ เด็กๆจะชอบ โดยเฉพาะน้องฟาญ่าชอบที่นี่มากค่ะ ไปมาแล้วก็ติดใจอยากจะไปอีกนะคะ ที่นี่จะคิดค่าเข้าห้องน้องแมวชั่วโมงแรก 80 บาทนะคะ เราสามารถสั่งอาหารเข้ามาทานในห้องของน้องแมวได้ค่ะ พร้อมกับสั่งขนมแมวเลีย ใครที่มีขนมแมวเลียอยู่ในมือค่ะ น้องแมวมักจะเดินเข้ามาหาเสมอนะคะ เพราะเขาชอบทานขนมแมวเลียมากๆเลยค่ะ คาเฟ่ที่นี่เหมาะกับเด็กๆ และครอบครัวกลุ่มเพื่อนๆด้วยนะคะ ใครสนใจนะคะ มาได้ไม่ยากเลยค่ะ คาเฟ่แห่งนี้อยู่ถนนรามคำแหง 174 เลี้ยวตรงเข้ามาไม่ไกลมากค่ะเพื่อนๆ ใกล้และเดินทางสะดวกค่ะ ใครที่เป็นสายคาเฟ่และรักน้องแมว อยากทานอาหารขนมอร่อยๆ ลองมาที่คาเฟ่นี้ได้เลยนะคะ De wila cat cafe ค่ะ ดีจริงๆ